โอเค
หนึ่ง สองสาม Hello guys, my name is Junior. Today we're back at คุณยาย Back, and today um we're at a I don't know what we call, but we're going to eat. And there's a coconut tree.
โอ้ย
Oh,
โคโคนัทนี่
coconut tree. I'm gonna go now. Um, coconut tree, coconut, and this is the tree.
มัน มันอยู่ต่ำคืออะไรอ่ะ
Um, it's underground. Uh, um, it's gonna fall.
ฮะ
มันจะตก
ใครจะตก
อันเนี้ย
มันจะตกได้ยังไง มันก็ติดต้นไม้ อยู่ ต้น
It's gonna be there.
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันอยู่ต่ำๆเนี่ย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 ติดกับ พื้น
Oh yeah, it's under.
เนี่ยมาดูมาดูมันอยู่กับพื้นเนี่ยมา
It's down there.
เนี่ย
It's down there.
เนี่ยอีกต้นหนึ่งอ่ะ
มันอยู่ข้างล่างอะ
ตอนนี้เรามาถึงที่ไหน
Uh, um, I เนี่ยไม่รู้ I don't know.
ตอนนี้เรามา ถึงหนองจอกค่ะ
I'm gonna go over the bridge.
ถึงหนองจอกบ้านย่าเล็ก
Guys, hey, bridge, bridge.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายพาไปเบิ่งอันต้นมะพร้าวเนาะค่ะเนาะมะพร้าวเตี้ย นี่ค่ะ เตี้ยเตี้ยนี่จ้ะนี่เห็นบ่ดกพร้อมลูกมะพร้าวน่ะดกดกเตี้ยซะละนี่นี่เนี่ยนี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ยต้นมันน่ะนั่นต้นต่ำๆถึงเอวถึงเอวค่ะนี่นี่นี่ถึงเอวคุณยายยายอันซ่อนว่าเป็นหยังเลยนี่อันซ่อนหนึ่งสองสามจ้ะมะพร้าวโอ้ยเป็นมะพร้าวงามมาก ลูกดกด้วย นี่ค่ะ เนี่ยลูกดกดก ดูค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่ต้นมันต่ำมาก นี่นี่เนี่ย เนี่ย ดูค่ะ เนี่ย เนี่ยดินเนี่ย ถึงดินเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยนะแค่เนี้ยโอ้ดกด้วย เนี่ย โอเคจ้า นี่ค่ะ คุณยายพาเดินมา ถึงสระดอกบัว นี่ค่ะ มีเรือ มีดอกบัว สวยงาม วันนี้คุณยายมาเที่ยวหนองจอกอีกค่ะ เที่ยวหนองจอก มะเขือพวง มะเขือพวงค่ะ นี่ค่ะ มะเขือพวง ยายถ่ายให้ดู มะเขือพวงอ่ะไม่ตก นี่ค่ะ ลูกดกดก ค่ะ แล้วตอนนั้นจะเป็นดอกบัวงามๆ แล้วก็โหระพาขึ้นเต็มเลย นี่ค่ะ โหระพา นี่ โหระพา มันทิวยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ โหระพา เดี๋ยวคุณยายพาดูนะคะ ดูโหระพา นี่กอไผ่ ชะอม ชะอมกำลังขึ้น ชะอมกำลังขึ้นงาม อืม ดูโหระพา โอ้ ฝนจะมาแล้วคุณผู้ชม โอ้ย ดอกบัวดอกนี้สวยจัง ฝนจะมาแล้วจ้า โอ้โห มันขึ้นเองเลยเนี่ย ตามธรรมชาติ เนี่ย เนี่ย เขาเอามาโรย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 ขึ้นเอง นี่ค่ะ โหระพา งามงามวิวก็งาม นู่น เป็นสระบัว สระบัวใหญ่มาก เราจะแวะกินข้าวก่อน ถึงจะไปหนองจอกค่ะ แต่ก็ถึงแล้วแหละ ถึงหนองจอก โอ้ ดอกบัวดอกนี้อลังการมาก เนี่ย สวยอลังการมากเลย นี่ นี่ค่ะ โอ้โห จูเนียร์ไม่รู้กลัวอะไรร้องโอ้ยโอ้ยอยู่ กลัวแมลง ออกมาทุ่งนาก็กลัวแมลง โอเคค่ะ ดอกบัว แล้วก็โหระพา แล้วก็ต้นสัง ใบสัง โอเคนะคะ นี่ค่ะ ดอกบัวเต็มเลย กอไผ่นี่ก็ขึ้นงามมากเลย นี่ค่ะ กอไผ่ เป็นวิว อากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ
Make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share your friend or family and make sure to comment down below. Bye. สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ